ทริปนี้นะครับ EP ที่ 1 มาเก๊าจูไห่นะครับ มากับจิน อิ๋นกินเที่ยวกับ JawsCoffee ครับ ไปถึงท่าอากาศสุวรรณภูมิก็ตรวจหนังสือเดินทางก่อนนะครับ แล้วเข้าไปที่เกตนะครับ วันนี้เราเดินทางด้วยสายการบินมาเก๊านะครับ ไปกัน อ้าว ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ น้องอินก็เช็คอินก่อนเลยนะครับ คนแรก จากนั้นเราก็ต้องไปต่อรถบัสนะครับ เพื่อจะเดินทางต่อไปที่ ตม. ตรวจคนเข้าเมืองของเมืองจูไห่นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งรถบัสกันครับ ไม่ไกลนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ถึงนะครับผม เอาละครับ พอนั่งรถไปได้สักพักหนึ่งเราก็ถึง ตม. นะครับ ของเมืองจูไห่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่านด่านเช็คอินเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนี่เราก็มาต่อด้วยรถบัสอีกคันนะครับ เพื่อจะเดินทางไปแลนด์มาร์คของเมืองจูไห่นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของหญิงสาวนะครับ เป็นรูปปั้นถือไข่มุกนะครับ ชื่อว่าจูไห่ Fisher Girl นะครับ นี่แหละครับเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะครับ ของเมืองจูไห่นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับแลนด์มาร์คต่อมานะครับ JawsCoffee จิน อิ๋นกินเที่ยวนะครับ ก็จะพาไปที่โรงละครหอยไข่มุกนะครับ ก็เป็นโรงละครที่สถาปัตยกรรมนี่ก่อสร้างอยู่ที่ 1,000 ล้านหยวนกันเลยทีเดียวนะครับ ใน EP แรกนี้เดี๋ยวเราไปต่อ EP ที่ 2 ครับ